สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมราชาเด็กเนิร์ด ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็น part สุดท้ายจริงๆนะ ก็มาดู ต้องพูดว่ามาดูหอ เอมาเปรียบเทียบตั้งแต่ ชีวิตเอคุอะไรวะ ชีวิตมหาลัยของผม part หนึ่งเลยตั้งแต่รีวิวหอ ตอนนี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง ก็คลิปนี้ก็อัดเมื่อวันที่ อะไรวะ ยี่สิบแปด นะฮะ ตุลานะครับ นะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านแล้วจริงก็คือ สี่ เดือนแล้วนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตมั่ง อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่อัปเดตก็คือ ไม้แบตอยู่ตรงนี้ได้ยังไง <laughs> เออก็จะเป็นของใช้ต่างๆที่ของผม อันนี้สำหรับผมนะ ก็จะมี นี่ก็จะมีปลั๊กอะไรประมาณนี้ นี่ เฮ้ย ขนมอะไรวะน่ะ คุ้นๆนะขนมเนี้ย แล้ว <laughs> ก็จะมีหม้อ ทำสุกี้ได้ ทำมาม่าได้นะครับ แล้วก็จะมีขนมต่างๆมากมาย มีจิ้มสุกี้ด้วยนะครับ มีน้ำ ข้างล่างก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก กระเป๋ารองเท้าผ้าใบ แล้วก็ ถุงขยะนะครับ แล้วก็จะมีขวดน้ำนะ อันนี้ก็คือตู้ของผมนะฮะ เออ อันนี้ตู้ของเพื่อนรูเมทสองคน อันนี้ก็ปาของปาล์ม อันนี้ของปื้ม แล้วนี่ล่ะ ของป๊อป <laughs> เอาฮาเลยสามปอ กูเปลี่ยนชื่อเล่นแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหว <laughs> อันนี้ก็ของโต๊ะของปาล์ม อันนี้คือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ รูเมทต้องมีคนก็น่าจะหลายคนอาจจะถามว่ารูเมทผมไปไหน ก็คือกลับบ้านไปแล้วนะ แล้วก็สอบแหละเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาพูดที อันนี้ก็ของปื้มนะ ก็เก็บหมอนพระ หมอนโคงหมอนข้างอะไรหมอนหนุนอะไรก็เก็บใส่ถุงดำ ซึ่งของผมก็ยังไม่กลับ อีกไม่กี่วันผมก็กลับบ้านแล้ว <laughs> นะฮะ มาที่โต๊ะของปื้มนะครับ นะคลิปนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อย เพราะคลิปนี้ทำสองคอนเทนต์นะฮะ มีคอนเทนต์หนึ่ง <laughs> นี่ก็ของปื้มนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ต่างๆที่เราใช้อยากจะใช้ก็ใช้นะฮะ ไม่อยากรีวิวอะขี้เกียจ <laughs> นะ และเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะมารีวิวห้องน้ำ <laughs> นะ เออ ให้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้เลยพอ เออ นะ รีวิวคร่าวๆนะฮะ เข้าใจเปล่านะ กดไลค์ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ นะ เออ เตือนแล้วนะ <laughs> เม่งเรา vlog vlog real time ด้วยไอ้เหี้ย <laughs> อืม อันนี้ก็เป็นโซนระเบียงข้างนอก นะฮะ อันนี้ป้าส่วนใหญ่เป็นผ้าของผมทั้งหมดเลย อันนี้ก็มีของ roommate อีกคน ซึ่งไว้งี้แหละ ทักไปแล้วก็เขาบอกไว้งี้นะครับ ก็บรรยากาศวิวนะฮะ ล็อก timescape อืม ก็ประมาณนี้ ไม่อยากถ่ายมาก ทางนู้นเป็นฝั่งหอหญิงนะฮะ ของเราเป็นหอสี่เป็นชั้นหนึ่งเป็นหอชายไง หอชายเนี่ยจะมี อะไรหอสองกับหอสาม โอเค ก็ประมาณนี้ทั้งหมดโดยรวมก็แตกต่างจากเดิมนิดนึงก็คือการย้ายตู้ของก็ ไม่ค่อยปกติมากเท่าไหร่นะครับ เออ ก็ปิดเทอมประมาณสามอาทิตย์ เดี๋ยวไปดูกันต่ออีกคอนเทนต์หนึ่งครับผม อืม ว้าวเหี้ยแล้วทรงผมเซนไฟย่าที่เป็นเอกลักษณ์ของผมนั่นเองนะ เห็นปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คเนี่ย โอ้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็อาจจะเห็นหน้าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะ อ่ะ คอนเทนต์ต่อมาที่เราจะพูดนะครับ นั่นก็คือเมื่อกี้ที่ได้เห็นขนม ซองนั้นนั่น เอยซองอันนั้นเห็นไหมฮะ อ่า นั่นก็คือขนมที่เคยรีวิวไปก่อนเมื่อ ต้องบอกว่าประมาณสองปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ นั่นคือซันไบต์นะครับ อ่า ซึ่งรอบนั้นเนี่ยคือการรีวิวที่แบบว่า ใหญ่อิ่มคุ้มนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันแบบ แพ็กเกจใหม่นะครับ แล้วก็ราคาเพิ่มอีกนะครับ นะ ใหญ่อิ่มคุ้ม หรือเปล่า รู้เปล่าว่าซื้อไปเท่าไหร่ อ่า <laughs> สามสิบสองบาท <laughs> นะฮะ ตอนนี้สามสิบสองบาทแล้วนะครับ ก็ สองปีเพิ่มขึ้นมาสองบาท เฉลี่ยก็ปีละบาทนะครับ ปีหกหกที่ผมไปดูมาก็ยังสามสิบอยู่ที่เซเว่น ตอนนี้ล่าสุดสามสิบสองแล้วนะฮะ เออ ก็ ไม่ได้มารีวิวมาได้มากมายนะครับ ก็จะมา พูด เฉยๆว่าขนมนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ แกะกินเหมือนเดิมนะฮะ รอบนี้ไม่มีใครรีวิวครับ กูกินคนเดียว มีหลายรสนะครับ แต่ผมชอบรสนี้มากที่สุด เพราะว่าเป็น มันเป็นรสที่อร่อย อืม อื้อหือ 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 คือไม่แบ่งใครเลย <laughs> อืม อืม ก็ประมาณนี้ฮะ อืม กูกินอย่างเดียวเลย <laughs> หาซื้อได้นะครับที่เซเว่นนะฮะ อืม นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะครับ และตอนนี้นะครับ ก็คือ ซื้อซันไบต์นะครับ สองห่อ รสนี้หรือกับอีกรสหนึ่งที่ไม่ใช่รสนี้นะครับ แค่สองห่อ หกสิบสี่ บาท เราจะได้สแตมป์ สามบาทเจ็ด ไม่ใช่ดิ สามบาทห้าดวงนะฮะ เออ ก็ หมดเขตวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกา ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบกดไลค์ หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมานะฮะ เออ หรืออยากจะให้แข่งกินอันนี้ ภายใน สิบ นาทีก็ทำได้นะฮะ <laughs> แล้วพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ